ครับท่านผู้ชมครับในวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับมีขู่ช่องลานช่องแท่นอยู่ขู่นะครับแดงงามไหมส่วนเหล็กเรือไอ้ทองข้องในเถจังหวัดตรังชนกับโนดไล่ยุทธชัยข้องในวัชระมิตรชาชีพกทมนะครับเราอยู่ที่ขอข้อง โนดไล่ยุทธชัยข้องในวัชระมิตรชาชีพกทมนะครับเราเข้าไปใน ขอก็เลยนะครับข้อหยานะครับ ครับเขาจะพาวัวไปเกี่ยวพอดีนะครับ นี่คือโนดไล่ยุทธชัยหรือก็บางคนก็เรียกว่าไล่มิตรชาชีพนะครับข้องในวัชระมิตรชาชีพกทมมิตรตัวนี้คือเขียนแบบมิตรชัยบัญชากับมิตรภาพนั่นเองครับไม่ใช่มิตรจ่อจานนะครับมิตรชาชีพเป็นมิตรกันนะครับครับกา ชนกันซ่องลานซ่องแสนบาทกับควายชนะรับทองคำนักห้าบาทนะครับควายชนะสามบาทควายแปดสองบาท ครับและเสื้อสามบาทนะครับถ้วยเกียรติยศจากท่านอัยการนนท์ปากพนังนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนนท์ปากพนังและก็สนับสนุนเสื้อกับเสื้อทีมโดย เอส พี สปอร์ตจังด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ครับเราก็พูดคุยสอบถามกันสั้นๆหายหายหัวดอนไหมครับผมมันติดกูไม่ดอนนะครับท่านผู้ชมครับบางตัวดอนละเอียดกับ
ไม่ดอนครับ
ข้าวอินลงมาเดี๋ยวที่ผมไปเยี่ยมมาก็ดอนกับปกติแล้วจะไม่ดอนกับแต่ว่ากับควันกันดอนไม่เลือกกับกับมันติดขูมันรัวมันติดขูมันดอน ครับอายุว่ากี่ปีกับนะ
ประมาณสิบปีสิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปีนะครับท่านผู้ชมว่าอายุว่าสิบเอ็ดปี ชนวัวนี้วัวที่
ร่องครับ
สิบสองเลยนะครับก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ สิบสองวัวนั้นมีชนะมีเสมอมั้งไหมครับ
อ่า แผ่ตรงหุ้นเบอร์หุ้นครับ
ครับแพ้ช่องกลาง เสมอครั้งหนึ่งเสมอที่สนาม
สายเก้าอ่ะ
สายข้าววัวไส้กับชนกันนานเลยวันนั้นนะตอนเสมอใช่ไหมครับแล้วถึงแพ้นี้แพ้สนามได้มั้งครับนะ
แพ้บอล
แพ้บอลอทางช่องกลาง
ครับผม
แพ้บอลอทางช่องกลางกับสนามทุ่งโพนี้เคยชนมั้งไหมครับ
ไม่ครับนู่นเลยครับ
ไม่เคยชนมาชนครั้งนี้ครั้งแรกการเลือกเชือนะสิบสองครั้งที่ผ่านมาไม่เคยชนเคยมาเคียงมั้งไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เคยนะเคียงครั้งนี้ครั้งแรกก็ติดเลย
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเป็นการชนครั้งแรกของสนามทุ่งโพนะครับแต่ชนครั้งที่สิบสามก็มาแล้วนะ
ครับผม
กับกาเคยแพ้เคยเมื่อเคยนะกับกา แพ้ช่องครั้งถ้าเบอร์หนึ่งครั้งกับชน สนามทุ่งโพครั้งนี้ครั้งแรกครับ นี่คือลายยุทธชัยหรือว่าลายมิตรชาชีพของนายวัชระมิตรชาชีพกทมชนช่องลานช่องแท่นบาทนะครับควายชนะรับทองคำนักสามบาทควายแพ้รับช่องช่องบาทนะครับ ทัวกิติยศเสื้อท่ามาจากทันนนท์กับอัยการนนท์นะครับทันก็ขอบคุณทันนนท์มากๆดีเลยครับ เราจะไปเยี่ยมแดงไหมทวนเป็นลำดับทักไปทัดไปนะครับก้องนายเถจังหวัดตรัง ขอบคุณมากครับ ครับท่านผู้ชมครับครูเอกพิเศษชุดกองวันที่ที่มาธันวาคมนะครับ ระว่างแดงงามไหมทวนเหล็กกับใบทองข้องนายเถจังหวัดตรังกับโนดลายยุทธชัยข้องนายวัชระมิตรชาชีพกทม เราไปเยี่ยมไอ้ไล่ยุทธชัยมาแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวนี้เราก็มาเยี่ยมขอกล้องแดงงามไหมส่วนเล็กเรื่อยทองนะครับกับรางวัลก็แจ้งไปแล้วว่าได้รางวัลที่ไหนมั่งนะครับ ครับนี่คือรูปร่างหน้าตาความสมบูรณ์ความพร้อมกล้องแดงครับ ดอนไหมครับหลังจากที่มันติดกูแล้วครับไม่ดอนนะครับไล่ไล่ตัวดอนจังหูนี่ครับครับอย่างที่ผมบอกไปเยี่ยมข้าววินงมาครับมันดอนนะครับเด็กเดียวใจ ครับ <coughs> นี่คือ ไอ้ทองที่มาที่ไปก็เรียกไอ้ทองบอกเลยครับนะ ใครรู้มั้ง
ที่บ่
ที่
เล็บกระกายที่ต้อง
อ่านี่ครับซี่ พอตากแดดมันออกซี่ทองกลายๆซี่ทอง ครับผมเคยไปเยี่ยมคอกวัวอยู่ตัวเขาวงเล็บไว้ทองเหมือนกัน เขาเล่าให้ฟังว่าปนี้ เขาว่าเขาเอ็นวัวตัวนี้ลำอยู่ถึงอยากได้นี่ครับ ถึงท่ามเจ้าของก็ว่าค่ายไหมเจ้าของก็ว่าค่ายแต่ก็ไม่มีตังค์ก็ทองเขาเนี่ยไปจำนำ <laughs> ติดรอยปลดรอยอยากได้วัวปลดรอยที่คอไปจำนำเลยตั้งชื่อว่าไอ้ทองอ่าที่มาที่ไปของไอ้ทองตัวนู้นกับตัวนี้ไม่เหมือนกันไอ้ทองตัวนู้นจำนจำนำรอยแต่ไอ้ทองตัวนี้ครับ <coughs> ไอ้ทองตัวนี้ก็ไม่ต้องจำนำรอย มันซี่ทองผิวซี่ทองกับท่านผู้ชมครับ อายุกี่ปีกับนะ สิบสามปีกับอายุหลายเหลียกับตัวนู้นกับนะ ชนว่าตี ว่าตีกาวกับแปดว่าตีบ้านมาเคยชนตุงโพมั้งไหมครับ เคยชนกับชนลาทุดชนตุงโพ ชนมากี่ว่าแหละตีตุงโพ
คนเดียวครับ
คนเดียวกับนะว่าเด็ก มันอยู่กับเราตั้งแต่ว่าเด็กจนถึงว่าปัจจุบันไหม
ไม่ครับ
ครับ
อยู่ที่ห้องเดิม
อยู่อยู่ที่เจ้าของเดิมมันเคยแพ้มาแล้วอ่ะนะนะมันแพ้กี่ว่าในในแปดวัน แพ้
คนเดียวคน
คนอ้นแหละ หลังจากกับเปลี่ยนเจ้าของ วัวท้องมาอยู่กับเราตลอด และก็ไม่เคยแพ้ครับท่านผู้ชมครับวัวที่ท้องชนอยู่ที่ไหนมั้งครับ
ขึ้นกระบี่
ชนกะ จาบีเท่าทงตุงโพครับตามสนามนะแพ้แพ้สนาม
กระบี่
แพ้สนามกระบี่กับท่านผู้ชมครับ นี่คือตีมาตีไปสั้นๆกล่าวๆหายๆนะครับ ข้องแดงงามไหมส่วนเล็กเคยชนเอินลานไล่ครั้งไหมครับ
ตามที่กันครับ
สามที่ครั้งเลยนะครับผ่านการชนเงินล้านไล่ครั้งเลยครับเดี๋ยวนี้ชนกัน สองล้านสองแสนบาทถือว่ามากที่สุดของมันไหมหรือว่าเคยชนมากกว่านี้ เคยชนมากกว่านี้ครับนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือแดงงามไหมส่วนเล็กหรือไอ้ทองข้องในเตจังหวัดตรังนะครับ ก็ขอบคุณที่มานมากๆที่อนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าแล้วนะครับควายมีทองคำนักห้าบาทนะครับควายชนะรับสามบาทควายแปร รับสองบาทนะครับมีถ้วยเกียรติยศและเสื้อสามารถจาก จากใครกับจากทันนนปากพนังนะครับแล้วก็ เสื้อทีมนะครับ เอส พี Sport ตรังด้วยนะครับขอบคุณ เอส พี Sport ตรังที่มอบเสื้อสามารถมาเสื้อเสื้อเสื้อทีมมาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ